หนังสือพิเศษจากเทศกาล Irodori Patch สองจุดหก เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นโชกุนไปซะแล้ว
บางครั้งชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนี้แหละ พ่อแม่ของฉันมักจะให้ฉันแยกความดีออกจากความชั่วเสมอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราแค่กำลังเลือกหนึ่งอย่าง ที่แย่น้อยกว่าจากในสองตัวเลือกที่แย่เท่านั้นล่ะ คนรักของฉันตัดสินใจเลิกกับฉันแล้ว และเธอยังบอกกับหัวหน้าฉันด้วยว่าฉันติดการพนัน ทำให้ตอนนี้ฉันตกงานซะแล้วสิ <laughs> ตลกสิ้นดี ฉันไม่มีเงินเหลือกินเหลือใช้ถึงขนาดจะไปพลานเล่นได้หรอก ถ้าฉันไม่จ่ายค่าคุ้มครอง มีหวังความปลอดภัยของพ่อแม่ฉันคงเป็นปัญหาแน่ หลังจากนั้นพวกเขาก็จะด่าฉันว่าไม่มีอนาคต ไม่เอาการเอางาน ไม่รู้จักอดออม นี่ฉันทำเพื่อใครกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย หรือถ้ามันจะผิดก็ผิดที่ฉันพยายามแล้ว แต่ก็ยังใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ แม้แต่จะจบชีวิตตัวเองลง ฉันก็ยังไม่มีความกล้าเลย ช่างเถอะ รอพวกเขามาหาฉันก็แค่มอบเงินให้ หลังจากนั้นก็ต้องหาวิธีว่าจะหามอร่าจากที่ไหนได้อีก ไม่อย่างนั้นคงต้องเลิกกินสาหร่ายทะเลแล้วล่ะ ได้ งั้นฉันจะเลือกสักทางจากสองทางเลือกที่แย่ก็แล้วกัน ระหว่างโดนมีดฟัน กับโดนหินที่ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ทับจนสมองบาน แบบไหนจะดีกว่ากันนะ มีเสียงแปลกๆดังขึ้นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ ฟ้าไม่ได้กำลังจะผ่าลงมาหรอกใช่ไหมเนี่ย
ตอนที่ฉันตื่นขึ้นไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว แต่ฉันจำได้แค่ว่า ดูเหมือนมีบางอย่างที่แหลมคมถาโถมใส่ร่างกายของฉันก่อนที่ฉันจะสลบไป ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเจ็บปวดนะ ฮะ ฉันตกใจจนร้องเสียงหลงออกมา เดี๋ยวนะ นี่คือเสียงของฉันงั้นเหรอ อ่ะ อ่ะ มัน มันคือความจริงเหรอเนี่ย ฉันยกแขนขึ้น และใต้ผ้าที่วิจิตรนั้นมีผิวที่ขาวผ่องอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นี่ไม่ใช่ร่างกายของฉันอย่างแน่นอน แต่ในชั่วขณะหนึ่ง สมองของฉันก็ไม่สามารถข้ามไปยังคำตอบที่ชัดเจนได้ เพราะมันน่าเหลือเชื่อมากเกินไป ฉันลองยืนขึ้นเพื่อมองให้เห็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทุกรายละเอียดมีความสง่างามไร้ที่เปรียบ และมีเพียงผู้สูงส่งเท่านั้นที่จะได้รับพรให้สวมใส่มัน
ทำไมถึงไม่ใช่เจ้าเด็ก เออโชโชโชกุนไรเดนอย่างนั้นเหรอ
มีเสียงเรียกจากพื้น ใช่ ดูเหมือนว่าฉันจะกลายเป็นโชกุนไรเดน คารากิที่มาเก็บค่าคุ้มครองต่อแถวมาเป็นขบวนแล้ว ถึงแม้จะมองไม่เห็นหน้าตาของพวกเขา แต่แค่เห็นท่าทางการเคลื่อนไหวก็บ่งบอกได้ถึงความระแวดระวัง และดูเหมือนจะหวาดกลัวด้วย นี่คือสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
พี่พี่พี่น้องทั้งหลายถึงเวลาล้างแค้นแล้ว
น้ำเสียงดังที่เปลี่ยนเป็นเสียงเบาอย่างเห็นได้ชัด เขากลัวแล้ว เขาไม่อยากทำให้ตัวเองอับอายต่อหน้าลูกน้อง แต่จะให้หนีไปแบบนี้ก็คงไม่ได้ และเขาก็รู้แน่ชัดถึงผลการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นแล้ว จำนวนคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิบคน ยี่สิบคน ห้าสิบคน บางทีพวกเขาคงคิดจะใช้จำนวนคนมาชดเชยจุดอ่อนด้านความแข็งแกร่งละมั้ง แต่พลังของโชกุนไรเดนจะอยู่ในระดับเดียวกับมนุษย์ธรรมดาได้ยังไงล่ะ เช่นนั้นก็ขอใช้พวกแกเป็นที่ทดสอบดาบก็แล้วกัน หายใจเข้าลึกๆ ตั้งสมาธิและตั้งท่าในตำแหน่งที่เหมาะสม เมื่อยามดาบฟาดฟัน ชะตาของฉันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มุโซ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มุโซโนะฮิโตตาจิ ฉันจะใช้มันได้ยังไงกันล่ะ?